เนี่ยมาซื้ออะไรเนี่ยวันนี้มาซื้ออะไร
อืม ซื้ออะไรซื้ออะไร
เอาสาหร่ายอยู่ไหนให้ดูซิหยิบให้ดูซิ ซื้อฝากใครมั่ง
ซื้อฟังหนู
ฝากหนูแล้วฝากใครอีก
อยากมามา
อ่ะฝากมาม่าอีกคอหนึ่งสอง
ฝากดิ
เอาฝาก Ryuji นะ อ่ะซื้อสาหร่ายเสร็จจะไปซื้ออะไรต่อเอาขนมอย่างอื่นไหมดูซิ นี่นี่ขนมอย่างอื่นเอาไหมขนมอะเอาไหม เอาอีกป่ะ
ว่าถั่ว
เอาถั่วกินเป็นเหรอ
ใช่ถ้าคงหนึ่งว่าหนู
อ่ะให้กองหนึ่งป้อนหนู อะไรพิตาชิโอเหรอ อ่ะป่าหยิบมา อ่ะอ่ะหยิบได้ไหมอ่ะ อืม ไหนบอกพอแล้วไงพอหรือยัง
พอแล้ว
พอแล้วจริงนะ
<laughs> เจ็บ
ติ๊กตอกติ๊กตอก มีอะไรให้กินอีก มีอะไร จะกินอะไรอีกคะ
กินเยอะคนไหน
กินโยเกิร์ตเหรอ
เล่นตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเบาๆสิ
หนูเอาเยอะคนหนึ่ง
เอารสอะไรอ่ะ
อืม อืมอืมเอาสีขาวหนูจะแบ่งหนูจะแบ่ง
นี่เหรอ อ่ะหนูหยิบเองอ่ะ
เอามาเลย
เอาหมดเลยแล้วเอาเดียวก็พอแล้ว อ้าวอ้าว พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวหมดอายุ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เออพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
อ่าบ๊ายบายโยเกิร์ต อืมมาดูนมหม่าม่าก่อนนะ นี่ bedtime milk ของมาม่ามาเร็ว ดันดันดัน ถือให้มาม่าหน่อยคอ ตุ่มพังหมด อะไรของเธอ พอยัง
เร็ว
จ่ายตังยัง
ใส่ตัง
โอเคไปเลดอะไร
Let go
โอเค อยากได้อะไรอีกไหม
ไม่เอาอีก
อืม เอาไม่เอาอีกแล้วนะ
พอแล้ว
เออพอแล้วนะ
แล้วแกให้มันหมดเลย
อะไรอยู่ดีๆก็ขำมาฮะ เออ มีไหมมีน้ำมะม่วงให้ริวไหมไม่มี นี่ขนมของหมาม้า เยอะ
นมของ
นี่
Meiji
นี่ อ้าว ปุบ อะไร จะขำอะไรนักหนานะฮะ ไปแล้วนะ พอแล้วนะ จ่ายตังค์กันแล้วนะ
ไปจับ
โอ๊ย
ที่ไหนกัน
จ่ายตังค์ใส่แมสก่อนเร็ว เดี๋ยวต้องไปเจอพี่แล้ว
กับพี่คนไหน
ลืมเลยเมื่อกี้มัวแต่กินนะฮะ เมื่อกี้กินอะไรมาถอดแมสอะฮะ
อืม อืม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ถือก็ มาหันหน้ามา ดูนะ โอเค เดี๋ยวไปกล้องก่อน
ไม
เร็วๆ
่
สวัสดีค่ะ สวยๆก่อน
ค่ะ
ไปก่อนนะคะ จะไปไหนคะ
ค่ะ
จะไปไหน
ตื่น
จ่ายเงินกันนะคะ
บาย
บ๊ายบาย
ถูก
เต้นให้ดูก่อนหนึ่งเพลง
บายบายจ้า
แมสหลุดแล้วใส่ดีๆ
บายบายค่ะ